ฝากกดติดตามช่องอันนาด้วยนะคะ กดตรงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้อันนาจะมาจัดของเตรียมไปโรงเรียน
โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดของไปโรงเรียนกันใช่ไหม และนี่ก็คือของทั้งหมดที่เราจะเอาไปโรงเรียน
ค่ะ
มีอะไรบ้างชี้ก่อน มีอันนู้นก่อนเลย อันนู้น
กระเป๋า
กระเป๋าที่มีพวงกุญแจเยอะมาก นะพวงกุญแจเยอะมากจะได้รู้ว่าของอันนา แล้วมีอะไรอีก
และมี
อืม
สมุด
สมุดไอ้นี่หนังสือที่ครูให้เอาไปวันแรก
และ แล้วก็มี
นะวันแรกเอาไปทยอยเอาไป มีเยอะมากเลยครูให้ทยอยไป
และนี่คือกล่องดินสอ
กล่องดินสอไม้
ที่นารีวิว
โอเค
แล้วก็สีที่นารีวิวโอ้ยมันกลับหัว
สี อ๋อโอเคสีครับหัว มีอะไรอีก
อันนี้คือกบเหลาดินสอ
กบเหล่าดินสอเอาแบบมือหมุนไปเหรอไม่เอาแบบไฟฟ้าไปเหรอ
ไม่เอาไปไฟฟ้าเพราะว่ามัน แบบดังตอนเรียนมันไม่มีสติ
อ๋อโอเคไม่มีสติมันเสียงดังใช่ไหมโอเคแบบนี้ก็ดีอ่ะมีอะไรอีกเนาะ
ใส่ของคอ
อันนี้อันนี้คือของพิเศษใช่ไหม
ค่ะ
พิเศษที่โรงเรียนไม่ได้ให้เอาไปแต่อันนาเตรียมไปเพราะว่า เป็นของกำลังใจ
ใช่
ในการเรียนอ่า
พวงกุญแจ
ได้แก่พวงกุญแจไหนดูพวงกุญแจใกล้ๆหน่อย อ๋อนี่พวงกุญแจที่อันนาทำเองนะ
แล้วก็อีกด้านหนึ่ง ค่ะ
นะครับอ่าแล้วก็มี
และก็มี สมุดวางเลย
สมุดโอเคสมุดเป็นอันนี้เป็นของกำลังใจเหมือนกันแล้วก็
อันนี้คือสมุด
มีป้ายสีดำอันนี้ซึ่งไม่ใช่ของโรงเรียนเหมือนกันแต่อันนาอยากจะเอาไป
ใช่
ใช่ไหมเพราะว่าอันนาเขียนอะไรไว้ด้านหน้า
อัน นี้
เขียนชื่อไว้แล้วก็ฉันเพื่อนจะได้เรียกอันนาถูกเนอะเพราะว่าปสองห้องสามนี้ก็จะมีเพื่อนปหนึ่งแค่ไม่กี่คนใช่ไหมคะ
ใช่
อืมอ่ะโอเคเราเอามาขอเอาของใส่กระเป๋ากันเอาอะไรใส่ก่อนดี
อัน ตอนนี้มันพันกันเดี๋ยวนาจะเปิดมาให้เสร็จให้หมด
โอเคเอาหนังสือใส่ก่อนดีกว่าเพราะมันใหญ่เอาทีละเล่ม
เราจะเรียงเล็กไปน้อย
อืมเอาเล่มไหน
เอาเล่มนี้ก่อน
อ่าภาษาอังกฤษ แกรมมาแล้วมีภาษาอังกฤษสองเล่มสามเล่มเลยนะเล่มนี้ด้วยลูก
เอาภาษาอังกฤษนำหน้าไปก่อน
อืมภาษาอังกฤษเข้าไปก่อนเลย
แล้วเอา
เอาอะไร
เอาภาษาไทย
เอาภาษาไทยโอเคอ่าจัดเข้าไปเลยครับ
ภาษาไทย อันนี้สังคมนะคะสังคมเราจะเอาสังคมกับภาษา
อืม
อันนี้ขอหาก่อนภาษาอังกฤษอีก
ภาษาอังกฤษ อันนั้นอันนั้นเป็นอ่าคณิตศาสตร์ที่เป็นภาษาอังกฤษ
คณิตศาสตร์
อืม
และนี่คือคณิตศาสตร์
แล้วก็คณิตศาสตร์ทั้งหมดมีเจ็ดเล่มที่เราจะเอาไปวันแรก ใช่ไหมคะ
เราจะเอาไว้ตรงนี้เพราะว่าเราจะเรียงสูงไปต่ำ
โอเค อ่ะเรียงยังไงอ่ะ
เอ้ยทำไม มันต้องเป็นเท่านี้ ได้
โอเคอ่ะ
ต่อไปเราจะใส่กล่องดินสอ
โอเคอ่ะกล่องดินสอ หนังสือเอาเข้าไปแล้วนะกล่องดินสอเอาไว้ด้านในเหมือนกันเหรอสี
กล่องดินสอ สี และก็กบเหลา
กบเหลาไว้ด้วยกันเลยเหรอ
ไว้ด้วยกัน
โอเคโอเคอ่ะ
จะได้ดูง่ายๆแต่หาวิธีใส่แบบนี้
อ่ะ เอาไว้ช่องด้านหน้าดีไหมช่องด้านหน้ายังเหลืออยู่เลยอะ
แต่เอาไว้ใส่ของ ที่เพื่อนให้ คืออะไร
ที่อะไรนะ
ที่เพื่อนให้
อ๋อที่เพื่อนให้ <laughs> โอเคโอเคของที่เพื่อนให้จะใส่ไว้ด้านหน้าแล้วเรามีอะไรให้เพื่อนยัง
อ่า
ยังเลย
อย่าง
อ่ะ
และและนี่
อ่ะเอาของกำลังใจใส่ก่อน
ของกำลังใจเราจะใส่นี้ไว้
โอเค
ตรงนี้ และก็ตรงนี้
อ่ะอันนี้ปิดซิปได้ไหม
ได้
ปิดซิปได้ไหม
ได้
โอเค น่ะเรียบร้อยแล้วหนึ่งช่อง แล้วก็ช่องใหญ่
ช่องใหญ่ปิดยากสุด
อืมเอาป้ายชื่อออกมาด้วยนะ โอเคค่อยๆปิดพวงกุญแจเยอะมาก โอเคช่องด้านหน้าปิดยัง
ปิดแล้ว
ปิดเลยไหนฮะช่องด้านหน้านั่นไงยังไม่ปิดเลย
ไหนนะ
ช่องหน้าเนี้ยช่องหน้าเนี้ย นี่ไง
น่ะหน้านี้เหรอ
อืม
เอ้ย
แล้วป้ายชื่อนี้เรายังไม่ใส่กระเป๋าไปหรอ
ค่ะ เราจะเอาไปแขวนห้อง
โอเค
อืม
พร้อมไปโรงเรียนยัง
พร้อมแล้ว
ช่องด้านหน้าเอาใส่กระเป๋าตังค์ก็ได้โอเคไหมกระเป๋าตังค์อ่า
ค่ะ เอาใส่กระเป๋า
กระเป๋าตังค์เอาไว้ก่อนเอาไว้ข้างนอกก่อนเออเดี๋ยวเราค่อยใส่ตอนเช้า และอันนี้จะแขวนไว้ตอนเช้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่นะอันนา
แล้วเราก็มีกระติกน้ำของเรา
กระติกน้ำเดี๋ยวใส่กระเป๋าข้าวไป เพราะว่าเดี๋ยวตอนเช้าต้องมีกระเป๋าข้าวอีกหนึ่งอันใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
อ่าโอเคแล้วนี่ก็คือการจัดกระเป๋าไปโรงเรียนของอันนานะคะ
ลองลากดูก่อนว่าลากไหวไหม
ไหวไหม
โอ้โห
ไหวปะ
ไม่ไหว แค่นี้ก็หนักแล้ว
อืม อ่ะ
มาดูกันว่านายจะขึ้นชั้นสามได้ไหม
เออนั่นน่ะสิจะขึ้นชั้นสามได้ไหมเนี่ย
เพราะว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวคุณครูเขาต้องช่วยต้องมีครูช่วยอยู่นะ
หนัก
หนักลากได้ไหม
แล้วลองลากนะ
อืม
ขอกลับไปที่เดิม
อืม
แข็งแรงแน่นอนวันนี้
อ่ะโอเค
ลากไหวอยู่
อ่ะเดี๋ยวเราคลิปนี้จัดกระเป๋าแล้วเรียบร้อยเอาไว้เท่านี้นะ บ๊ายบายฝากกดติดตามช่องน้องอันนาด้วยนะครับบ๊ายบาย
บายบาย บายบาย